สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับผมกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะผมกิจกรรมแจกฟรีนะผมแล้วก็อีเวนต์ต่างๆนั่นเองนะครับก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของแพทอีเวนต์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคผมก็สำหรับอีเวนต์นะครับก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะผมสำหรับนี่เลยครับผม stater นะครับผมหรือว่าการเล่นกับบอทเองนะทุกคนก็จะได้รับรางวัลมากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้รับอะไรกันบ้างครับทุกคนนี่นะครับกดมาดูที่รายละเอียดของรางวัลนะครับผมเลื่อนลงมาให้สุดนะครับก็จะเจอกับนี่เลยครับผม จะได้รับทั้ง GP มากมายเลยนะครับทุกคนแล้วก็ item up level นะผมหรือว่า EXP Training Program นั่นเองนะครับก็จะได้รับมากมายเลยทีเดียวนะครับอันต่อมาครับทุกคนเป็นทัวร์อีเวนต์นะครับผมของโรม่านั่นเองนะครับก็ใครที่เล่นอันนี้นะผมจะได้การเปิดแพ็คโรม่าฟรีนั่นเองนะผมอันนี้ก็ผมได้เปิดไปแล้วนั่นเองนะผมเดี๋ยวมาอธิบายท้ายคลิปแล้วกันนะครับ และอันต่อมาครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะผมนั่นก็คืออีเวนต์ของทีมชาตินั่นเองนะครับผมหรือว่า National Team นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนเป็นการเล่นกับบอทนะผมหรือว่าบอทของทีมชาตินั่นเองนะครับ ก็มีทีมชาติเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะผมในส่วนของรางวัลก็ประมาณนี้เลยครับทุกคน เลื่อนลงมาเลยนะครับจะเจอกับไม่ว่าจะเป็น GP นะผมแล้วก็ Item Up Level นะผมหรือว่า EXP Training Program นั่นเองนะครับก็จะได้รับมากมายเช่นเคยครับทุกคนและในส่วนของอีเวนต์สุดท้ายนะครับก็คือ Open Challenge นั่นเองนะทุกคนก็คือการเล่นกับคนนะผมหรือว่าเล่นกับโหมดออนไลน์นั่นเองนะครับมีทั้งหมด3อีเวนต์ด้วยกันนั่นเองนะครับผมอีเวนต์แรกก็คือยิงให้ได้1ประตูนั่นเองนะครับแล้วก็ยิงให้ได้3ประตูครับผมแล้วก็ยิงให้ได้5ประตูนั่นเองนะครับ ในส่วนของรางวัลก็จะได้เป็น GP นั่นเองนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอีเวนต์ทั้งหมดที่มีให้เล่นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับโอเคผมแล้วก็อย่างต่อมานะครับนั่นก็คือการแจกฟรี 500 eFootball Point นั่นเองนะครับเพียงแค่เรากดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็กดไปที่สีเหลืองนะผมนี่เลยครับมันก็จะเด้งเข้าไปที่ YouTube เลยนะทุกคนแล้วเราก็ย้อนกลับมาที่เกมได้เลยครับแล้วก็จะได้รับไปทันทีครับผม 500 eFootball Point นั่นเองนะครับแค่นี้เลยครับทุกคน มากดรับกันได้เลยนะครับนี่ครับ ได้มาทันทีนะผม 500 eFootball Point นั่นเองนะครับ และใครที่อยากรู้ว่า eFootball Point นะผมใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมสอนนะครับว่ามันใช้ได้หลายอย่างเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอเทมต่างๆนะผมแล้วก็แลกนักเตะได้ด้วยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมให้ดูกดมาที่ eFootball Point ครับแล้วนี่เลยครับทุกคน Player กับไอเทมนะมาดูที่ไอเทมมันก่อนนะครับผมมีทั้งไอเทม up level นะทุกคน100 1,000 ถึง 4,000 เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ไอเทมต่อสัญญานักเตะนั่นเองนะครับแต่มันจะแพงหน่อยนะทุกคนอันละ 25,000 eFootball Point เลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของการแลกนักเตะก็นี่เลยทุกคนสามารถแลกได้3นักเตะด้วยกันนั่นเองนะครับนั่นก็คือยาโกอาร์ตปาร์ตครับผมแล้วก็อีวานราเคติชและปิดท้ายด้วยเซซ่าอัสปลิกเวตานั่นเองนะครับตอนนี้ก็ยังมีแค่3นักเตะนะทุกคนที่สามารถแลกได้อยู่นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะทุกคน และในส่วนของแพ็คโรม่าที่ผมบอกไปนะครับว่าเมื่อได้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับก็จะรับไปทันทีครับผมการเปิดแพ็คโรม่าฟรี1ครั้งนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยครับทุกคนอ่ะกดรับมานะครับแล้วย้อนมากดรับที่ซองจดหมายครับทุกคน ประมาณนี้เลยครับ กดรับไปครับผม โอเค กดรับมาแล้วนะครับ ก็มาที่แพ็คนักเตะนะทุกคนหรือว่าการเปิดนักเตะนั่นเองนะครับ นี่เลยครับทุกคนแล้วก็กดมาที่ Specialist นั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับแพ็คของโรม่านะครับ ก็คือจะได้การเปิดฟรีนะผมการ standard ของโรม่านั่นเองนะครับผมฟรี1ครั้งนั่นเองนะครับเมื่อเราเล่นอีเวนต์กับบอทเมื่อกี้นะครับผมก็จะได้รับการเปิดฟรีแพ็คนี้นั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้ทุกคนผมก็ได้ทำการเล่นชนะไปนะผมแล้วก็เปิดไปได้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้อีกคลิปนึงแล้วกันนะครับผมเป็นคลิปแยกตอนค่ำๆแล้วกันนะครับโอเค ประมาณนี้ทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผมสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีทั้งหมดนะผมก็อย่าลืมไปเล่นและไปรับกันด้วยแล้วกันนะครับโอเค ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load.